แต่งทำไมอ่ะ
ก็ถึงจะแต่งนะทำไม
แต่งหน้าทำไมพระ
เจ๊ดูดิ
เดี๋ยวจะบอกให้พระสงฆ์ทำมิสาสัตว์
ป้า ผมคุยกับเมียผมป้า
อย่าไปว่าเลยเจ๊นะ
ผมคุยกับเมียผมเรื่องการแต่งหน้ามันเกี่ยวอะไรกับป้า
รู้ชีวิตจริงยังไม่ใช่เมียมึงเลย
แล้วหมาที่ไหนล่ะ
สันดานเฮีย
ฮะป้า ผมบ่นเมียผมผมไม่ได้บ่นป้า ป้าจะด่าเลยผม ป้า
น้องดูสิเจ๊
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะอย่ายุ่งอะไรกับเจ๊นะ
เงียบ จะบอกให้พี่โนดเพื่อนตำรวจเยอะเลย
รัตนา รัตนา
ไม่ต้องมาเรียกกูเลย
ทักทาย FC หน่อยดิ
กูไม่พูดกูกำลังสวดอยู่นะ
ไปไหนกันไปถ่ายรายการ อะไรนะ ตี ตีหัวรัตนา
ตีท้ายครัว
ตีหัวรัตนาเขาตี
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัวรัตนาครับวันเนี้ย ไปถ่ายรายการตีท้ายครัวรัตนา รัตนาเขาจะเปิดเอาแล้วก็แล้วเปิดตัวผัวใหม่ใช่ไหม
พระทำโทษในปากหมาพวกนี้ยังหนักเลยค่ะ
อย่าใช้คำนี้
เดี๋ยวจะบอกพี่โนดเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตอนนี้ป้ารัตนา
ไปแอบยิงเฮีย
กำลังด่า แกไม่ได้ง่วงครับ คือวันหนึ่งถ้าแกไม่ด่าแกปากแกน่าจะเน่าอะฮะ
น้องดูมันพูดเลยเนาะ
อย่ามาพูดคำนี้นะเจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
โอ้โหกูจะบอกให้ตำรวจเพื่อนพี่โนดแอบยิงมึง
โดนยิงแน่
ชีวิตจริงนะไม่ใช่เฮียอย่างนี้
ไม่ใช่เลย
คือถ้า
พระสงฆ์สั่งมา
ถ้ามายิงจริงป้าผมตายหาไปแล้วป้า
ตายไปเลยสิ
แต่ผมตายได้ยังไงอะผมต้องผมต้องดูแลป้า
เฮ้ยไม่ต้องมาดูแลกูเลยไอ้เฮีย
แล้วทุกวันนี้ใครดูแลป้า
ไอ้สัส
ฮะ
ชีวิตจริงบ้านกูมีไม่ใช่แบบนี้
แล้วมาอยู่กับผมทำไม
ไม่ได้อยู่กับมึงหรอก
มาอยู่กับเมียผมทำไมอะ
อืม
เมื่อวาน
น้องดูมันพูดนั่นน่ะ
อย่ามาใช้คำนี้กับเจ๊นะ
เมื่อวานเมื่อวานตอนที่ผมไปถ่ายรายการปากสว่างอะเมียผมไม่ได้ไป เงียบมันเป่าสากฮะ เงียบมันเป่าสากไม่มีพักพวก แต่เชื่อไหมครับ ทุกคนพอขึ้นถ่ายรายการคนเยอะอุ้ยด่าผมทั้งรายการเลยอะเมื่อวานอะงงมากเลยอะ
ไม่เคยด่าใคร
คือแบบต้องหาพวกอะรัตนา รัตนา
ไม่ต้องมาเรียกกู
ทำไมถึง
จะบอกชีวิตจริงนะ นี่ไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
ทำไมถึงเรียกไม่ได้
พระสงฆ์พูดเลยนะใจเย็นๆ ถ้ามันพูดอะไรมาบอกผมเนี่ยรายงานตำรวจกันไว้แล้ว
เออใช่แกใช้ยาสีฟันรุ่นปากดีด่าทั้งวันนะยาสีฟันรุ่นเนี้ย ถ้าใครพูดไม่เก่งนะครับ แนะนำให้ใช้ยาสีฟันด็อกเตอร์พีรุ่นปากดีรัตนาเนี่ยด่าทุกวันอ่า FC ถามว่าป้า ถ้าวันไหนป้าไม่ด่าผมป้าจะตายไหมเขาถามมาเนี่ย
น้องดูมันพูดอย่างนี้เนาะ
เจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะ อย่ามาใช้คำพูดนี้นะ
พระสงฆ์เอามือสับเอาตีนกระทืบเลยบอกไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
ทำไมพระรูปนี้นักเลงจังป้า
เออ พระเขารู้อะไรดีๆ
รู้อะไรป้า
ไอ้ปากร้ายปากควายนั่นแหละ
รัตนา FC ถามว่าแปรงฟันมาหรือยังวันนี้
มึงไม่ต้องมาถามกูเลยนะเฮีย
ฟ้ารัตนาด่าพี่นะเฮียช่วยพี่ด้วย ฟ้าช่วยพี่ด้วย
เจ๊ไม่เคยด่าใคร
มันไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะไอ้เนี่ย
เออจะให้แกโมโหทำไมเนี่ย
ฟ้า ฟ้าช่วยพี่ด้วยรัตนาด่าพี่เมื่อกี้อะ
คนมันตายบนเหนือพูดกันเลยนะ ไม่ใช่ชีวิตจริง
ฟ้า
เจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
เมื่อกี้เขาด่าพี่อะ
ไม่เคยด่า
เมื่อกี้คุณด่าผมใช่ไหม
ไม่ได้ด่า
จะบอกพี่โนดให้เอ็ดยิ่ง
ฟ้าเคลียร์ให้พี่ด้วยรัตนาด่าพี่
ไม่เคยด่า
เมื่อกี้คุณด่าผมใช่ไหม
เจ๊ไม่เคยด่าใครอย่ามาพูดอย่างนี้นะ
กูจะบอกให้คนมันใต้ยิงมึง เพื่อนพี่โนดเยอะ
ฟ้าเขาใช้คนมายิงพี่
เจ๊ไม่เคยให้ใครทำใคร
ฟ้าช่วยพี่ด้วยเขาใช้คนมายิงพี่
อย่ามาแต่งเรื่อง
มันไม่ใช่ชีวิตจริงที่เรียกเธอเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย
ฟ้าเขาด่าพี่อีกแล้ว
เจ๊ไม่เคยว่าใคร
ด่าด่าด่าผมทำไม ด่าผมทำไม ด่าทำไม ด่าทำไม
มึงไม่ต้องมาปากมากถามกูอย่างนี้
เนี่ยเขาหาว่าพี่ปากหมา ฟ้า
เจ๊ไม่ได้พูด
ปากมากปากมาก
ปากหมาเมื่อกี้
ปากมาก
ยายาแกได้ยินว่าอะไร
โอ้ย
พูดมาเลย
จริงไหนที่ชีวิตจริงน่ะ
ไอ้บีได้ยินว่าไงปากหมาไหม
ใช่
จะสวดภาวนา
เนี่ยเขาได้ยินว่าแกด่าฉันปากหมาทุกคนเลยอะ
นี่แหละคนนี้ก็จะตายกันเร็วก็สมพูดเลย
แก
ป้าไปด่าด่าทำไมปากหมาได้ไงอะ
ไม่ได้พูดปากมาก ปากมากปากหมาอะไรอะ
เขาพูดว่าปากมาก
เอาเอาอีกแล้วด่าอีกแล้วด่าปากหมาอีกแล้ว
อ่ะได้นะปากหมาอีกแล้ว
อืมอืมไม่ยอมแล้ว
ทำไมป้าเป็นคนอย่างเงี้ยป้า
ไม่ไม่ได้พูดคำว่าปากหมาเลยเป็นปากมาก
เมื่อกี้ป้าบอกว่าปากหมาปากหมา
เอาพูดอย่างนี้นะ
ปากมาก
เดี๋ยวเหอะชีวิตจริงจะบอกพี่โนด
พูดยังไงนะ
เฮ้ยพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ก็ด่าฉันปากหมาทำไมก่อนนะ
เจ๊บอกปากมาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วด่าด่าด่าทำไมด่าทำไม
ยังไม่ได้ด่า
มุมมิบมุมมิบด่าทำไมรัตนา เอาแล้วฟ้า ฟ้าเคลียร์ให้พี่เลยเขาด่าพี่อีกแล้วอะ
เจ๊ไม่เคยด่าใคร
เจ๊สวดภาวนาเงียบๆนะ
เขาบอกว่าหน้ามึงอะได้ได้ไฟเป็นเมียเขาด่าหนูชัดๆเลยนะ
โอ้ย
เจ๊ไม่เคยว่า
แต่งเรื่องนี่ไอ้ปากนี่นะกูจะบอกพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัด
เออ
พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เขาบอก หนูเขาบอกให้พระมามามาข่มขืนหนู
เออ ไม่จริง
เมื่อกี้คุณพูดว่าให้พระมาข่มขืนเมียผมใช่ไหม
โอ้ยกูไม่ได้พูดอะไรเลยไอ้ปากสุดตีน
อ่ะด่าอีกแล้วฟ้าด่าพี่อีกแล้ว
ป้าด่าเขาทำไมแล้วส้นตีน
ไม่ได้ด่า
ก็มันมันมันแต่งเรื่องพูดเราอย่างนี้ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ บอกเขาดีๆดิด่าเขาทำไมล่ะ
นี่อย่างนี้นะจะบอกให้ประชาชนรู้เลย เพื่อนพี่โนดเป็นตำรวจ
พูดเพราะสิไปด่าเขาทำไม
ฟ้าเขาใช้ตำรวจจับพี่
เจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้น
แกใช้ตำรวจจับท่านทำไม รัตนา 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 รัตนา
มึงไม่ต้องมาเรียกนะกูเงียบนะ
หูตึงไปแล้วก็
เมื่อกี้ป้าด่าผมอีกแล้วอ่ะ
น้องดูมันเขาพูดเนี้ย
ไม่ได้ด่า
เขาเขาด่าในใจฟ้าพี่ได้ยิน
ชีชี ชีวิตจริงนะกูจะบอกทางบ้านหมดเลยพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เออ
ฟ้าเขาด่าพี่อีกแล้ว
เขาเรียกเราเลยนะใครมาพูดอะไรกับ
เธอมาใช
เธอให้มาบอกนะ
่
ป้า
ฟ้าเขาด่าผัวอีกแล้ว
เจ๊ไม่เคยว่าให้ใคร
รัตนาด่าผมทำไม
ด่าเขาด้วยสายตาเนี่ยเอาสายตาด่าเขาอย่างเงี้ย
โหหนูอีนี่พูดพูดเนี่ย
วายดอง
อืมด่ สายตาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูจะบอกให้พระสงฆ์ได้ในวัด
เออ
ที่ต้าสั่งมาเลยเจ๊คนไหนมันพูดยังไงกับเธอมาบอกนะ บ้านเธอไม่ใช่คนไร้กาจอย่างอีป่าพวกคนนี้
ใช่
ฟ้าช่วยพี่ด้วยเขาเขาตีพี่โอ้ยโอ้ยรัตนาตีพี่ฟ้าช่วยพี่ด้วย
พี่โนดเป็นตำรวจ
ตีเขาทำไมอ่ะ
เออเขาตีผมอะ
เฮียโอ้ย
ไปตีเขาทำไมล่ะ
แต่งเรื่อง
กูตีไหนแล้วกูนั่งเฉยๆอีนี่มันบอกว่าตีกันทำไม
เออ เดี๋ยวหอกควายดอง
เอ้า
นั่น นั่น
เขาเอื้อมไปไปไปเหยียดเขาทำไมอ่ะ
ไอ้พูดจาอย่างนี้
ไปเหยียดเขาทำไมล่ะป้า
ฟ้าเขาถีบพี่อุ๊กโอ้ยโอ้ย
เจ๊ไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยนะ
โอ้ยจุกท้องเลยจุกท้องเลยฟ้า
ป้าไปยกขา
ฟ้าจุกท้องเลยจุกท้องเลย
ไปยกขาถีบเขาทำไม
นี่เจ๊นั่งเฉยอีนี่มันสะกิดเจ๊ว่าไปยกทำอะไรเนี่ย
เออ อย่ามาใส่ร้าย
ยกขาไปทำไมล่ะ
อีนี่กูจะบอกพี่โนดศักดิ์นินรัตดาวัฒนาในยพี่โนดเนี่ยมีเพื่อนตำรวจเยอะ
เจ๊นะ
ป้าอย่าถีบผมที่ครับผมเจ็บ
หนูแต่งเรื่อง
ป้าอย่าถีบผม โอ้ยป้าถีบแล้วโอ้ยโอ้ยฟ้าจุกท้องเลยถีบโดนหน้าท้องเลย โอ้ยป้า
ป้าไปถีบท้องเขาทำไม
โอ้ยอีนี่สะกิดนะ
อืม
ขอให้พระทำโทษอีนี่ไปเร็วเลย
เออเจ๊ไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
ไปถีบขาไปถีบท้องเขาทำไมล่ะเขาก็กินข้าวอยู่
กูนั่งเฉยนี่มึงมาพูดอะไรอย่างเงี้ยจะบอกเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาโนด
เออ โดนแน่
ฟ้า ฟ้า รัตนาถีบพี่อีกแล้ว โอ้ยโอ้
เอาอีกแล้ว
ย
ไปถีบเขาทำไม
ใช่
มึงสะกิดกูนะกูนั่งเฉยนี่
เอา
ไอ้ย่าเคลียร์ด้วยก็ถีบผมอ่ะ
ไปยกขาไปถีบเขาทำไมน่ะ
ตายนั่น
ตายจะมาใส่เรื่องเจ๊เจ๊ไม่เคยทำอย่างนั้นนะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ยป้า
เดี๋ยวโทรหาตำรวจเลยน้อง
เออเดี๋ยวหนูเอาไว้ส่งโปรเดี๋ยวโทร
เออ
เดี๋ยวโทรหาพี่โนด
หาตำรวจ
ป้า ป้า ป้าอย่าจะถีบผมนะขอร้องป้า
โทรหาพี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ป้าครับป้าอย่าถีบผมนะขอร้อง
ใช่
ก็หาเฉยนี่มึงมาพูดปากอย่างนี้เองนะ
ป้าอย่าถีบผมผมผมกลัวป้านะ ป้าอย่าทำผมนะ
มึงพูดอย่างนี้ก็จะตายเร็ว
เอาเอาโทรหาตำรวจดิโทรหาตำรวจดิ
ป้า
มึงต้องมาสะกิดกูละ
โทรหาตำรวจดิอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกเจ๊จุกเจ๊หนา
ให้ยืมไม่ยืมไม่ยืม
กูไม่ยืมมึงในควายดองเนอะน้องมันทำกับเจ๊จังเลยอีเนี่ย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ให้ยืมโทรศัพท์หวังดีเนี่ย
กูไม่ยืมมึงกูจะบอกให้พระสงฆ์เทศน์ในวัดพระสงฆ์เรียกตัวเลย
เอาด่า เอาด่าสายตาอีกแล้วด่าด้วยสายตาอีกแล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะ
น้อง
ป้าด่าผมทำไม
เอา
เจ๊ทำตัวเฉยอีนี่มันสะกิดว่าเราด่าอย่างนี้มัน
เออ เจ๊ยุงเจ๊เฉยๆนะ
ชีวิตจริงนะกูเอาเรื่องนี่
เออ ไม่เหลือแน่
พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ป้าฟ้า ฟ้าป้ารัตนากัดฟันด่าพี่
ถือปืนด้วย
เจ๊ไม่เคยว่าใคร อย่ามากล่าวหานะ
ฟ้ารัตนาแลบลิ้นใส่พี่เมื่อกี้แลบลิ้นด้วย
ขอให้ไอ้นี่ตายเร็วเลยค่ะพระจ๋า
เออ
ฟ้าเมื่อกี้ป้ารัตนาแลบลิ้นใส่พี่
พระสอนให้บัญชาคำพูดนี้เลยนะ
เจ๊ไม่เคยทำงั้นนะ
บ้านกูชีวิตจริงนะไม่ใช่อย่างนี้เลย
ป้า ทำไมต้องหายใจด่าเขาด้วยอ่ะ
นั่นดูอีนี่พูดนี่
อืมทุเรศมากเลย
หายใจด่าเขาทำไม
ตายดูนี่ อีปากอย่างนี้เนี่ยกูจะให้พระสงฆ์เทศน์ในวัด
ฟ้าเคลียร์เลยเคลียร์ให้พี่ด้วย
คนมันใต้พูดกันแล้วเพื่อนพี่โนดเป็นตำรวจเยอะ
ฟ้าเคลียร์ให้พี่ด้วย รัตนาแลบลิ้นใส่พี่เมื่อกี้ผมเห็นเลยอ่ะแล้ว
เจ๊ไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
แลบแลบลิ้นทำไมแลบลิ้นทำไม
อ้าว
ตาย
เมื่อกี้แลบลิ้นแลบลิ้นทำไม
เจ๊ทำปากเจ๊นี่เป็นปากโอ้ยไอ้ควายดอง
เออ
ไอ้สัตว์
อย่ามากล่าวหา
โอ้โห
เย้ชีวิตคนบ้านตายเขาบอกจะแอบยิง
เจ๊นะ
โอ้โหแล้วโอ้โห
ไอ้ตองมึงเคลียร์เลย
เร็ว
รัตนาแลบลิ้นใส่กูอ่ะกูไม่ยอมหรอก
เร็ว เร็ว ปวดท้องเร็ว
ไม่มีใครเคยแลบลิ้นใส่กูนะเว้ย
เออ
พระจ๋าดำเนินการให้คนแอบยิงอีเหี้ยไอ้เหี้ยนี่เลยค่ะ
เอยโยโยเจอปั๊มเว้นไม่ไหวเว้ย
เดี๋ยวบอกพี่โนดใส่ลุงจิตมีเป็นเป็นตำรวจเยอะ
โย ปั๊มเดี๋ยวก็กวางทั้งนั้นเลยตัวนี้ ฟ้าเอาอีกแล้ว ฟ้ารัตนาแลบลิ้นอีกแล้วว่ะ
อย่ามากล่าวหาเจ๊นะ
น้องเอามีดล่อนหัวมันเลยนะ
เออ เอามีดแน่นอนเลย
ไม่รอหัว
เรานั่งเฉยๆนี่พวกพี่นั่งหน้าด้านตรงหน้าเนี่ยนะเป็นคนดีไม่เห็นพูดหยาบคายอย่างนี้เลย
แน่นอนเลย โอ้
กูจะบอกพี่โนดชีวิตจริงเลยนี่มีตำรวจ
ให้กูกัดฟัน
เอาป้าตด
เยอะ
ดีนะ
ตดด่าอีกเหรอเนี่ยทำไมตดด่าเขาว่า
กูไม่ได้ตดเลยอี
อืมดูพูดดิ
ชีวิตจริงจะบอกเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาโนด
เนี่ยสิ่งนั้นพูดจะตดด่าเขาอีก
F FC ที่เข้ามาชมให้สังเกตปากป้ารัตนาเน้นทุกดอก
อืม
เน้นทุกดอกเน้นทุกดอกครับ
ตดด่าเขาทำไมอ่ะป้า เอ้ย
ไอ้ทุกควายทุกหน้าด้านนี่หน้าด้านในนี้เนี่ยแหละ ขอพระทำโทษอย่างหนัก
เน้นทุกดอกครับให้ให้ให้สังเกตปากป้ารัตนาเน้นทุกดอก เน้นทุกดอก
อย่ามาพูดเลยว่าเงียบนะ
ไอ้ตอง มึงเคลียร์ให้กูเลย
เออ
แล้วไปแลบลิ้นใส่เขาทำไมอ่ะป้าจ๋า
เออ
โอ้คุณนั่งเฉยพูดกันอย่างนี้ก็จะตายกันเร็ว
เออ
ไปแลบลิ้นใส่เขาทำไม
พระสงฆ์พูดอย่างนี้กับเรามาเลย
ก็บอกไปสิป้าไม่ได้แลบอ้าวใครตดอ่ะ
เนี่ย เนี่ยตดด่าเขาอีก
โอ้โหน้อง
อื้อหือดูเลยดูดูความพูดความจามสิ
เดี๋ยวจะไปบอกว่าส่งให้ที่ในวัด เขาบอกใจเย็นๆรัตนาคุยกับมาโนดแล้ว
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยป้าทำไมป้าเป็นคนอย่างเงี้ยป้า
เดี๋ยวตำรวจจะมากันเยอะเลยแอบยิงพวกมัน
ฟ้ารัตนาแล้วลิ้นอีกแล้วฟ้า เขาจะกินไส้พี่พี่กลัวรัตนา
เจ๊ไม่ได้ทำอะไร อืมอย่ามาแต่งเรื่อง
ฟ้าช่วยพี่ด้วย พี่กลัวรัตนารัตนาจะกินไส้พี่
ป้าอย่าถอดหัวกระสร้อยนะป้า
อืมอย่าแต่งเรื่อง อย่าแต่งเรื่อง
อย่าถอดหัวกระสร้อยนะ
ให้คนที่ปากจัดปากร้ายต่อเราให้ตายเร็วพระจัดสรรด้วยเถิ
เออ เออ
นพระสงฆ์ให้สอนอย่างนี้พูดเลย
ถอดหัวกระสร้อยนะห้ามถอดหัวกระสร้อยนะยังไม่ถึงเวลานะ
อืม
ดูอีนี่มันพูดกับเจ๊เนี่ย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อย่าถอดหัวกระสร้อยนะยังไม่มืดเดี๋ยวเพิ่ง
เนี่ยดูมันปากมันน่ะ
ฟ้าฟ้าช่วยพี่ด้วยรัตนาจะกัดพี่ ป้าอย่ากัดผมนะ ผมขอร้องป้าอย่ากัดผมนะ
อืมดูมันแต่งเรื่องสิ
ป้าอย่ากัดผมนะ
เดี๋ยวตำรวจก็เอาจริง
โอเคแค่เนี้ย FC ไปก่อน เข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว พระ